เฮ้ย อย่างนั้น
ได้แล้ว
ยากเย็น
กรรไกรก็มีอันเดียวด้วย
อืม
กว่าจะ ได้ เฮ้ย
ไป
ขาหมดแล้วเนี่ย
สู้นะ
ขาข้างนี้นกมันพันอยู่
มันจะไปยังไงอ่ะ
อืมครู
เขาบอกว่า
ง่ายไปเลยมันงัด
ไม่ได้ไม่ได้พี่เจ๊บ
เออ
นั่นไงกูว่าแล้ว
หลุดเลย
ติดเลย
เอาไปกินเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยกล้ามเลยเนาะ
ไปปะ คงได้แหละงั้นน่ะ
เขาปล่อยกล้ามเลย
อ้าออกให้พี่ดิ
เออเดี๋ยวค่ะพี่เจมส์
เลือดนะเนี่ย
อะไรยังไงอ่ะ
โอ้ย ต้องโอ้
อืม
ย
อืม
ไม่เลือด
คมไหม
เอาไปกิน
คม
อืม
ปล่อยเขาไป อ้าว
โอ้คน
ขาดลงไปเองแล้ว
อ๋อเขาเป็นเอง เจ๊จริง
จับยากเนาะ
แล้วมันดูนิ้วพี่เจฟ
มันไฟอะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
อืม
เลือด
เชือกมันยัง
กรรไกรไม่คม
อืม
อืม
ปล่อยทั้งเชือกเลย
เนี่ยติดอยู่เชือกแล้วพี่เชษฐ์
ไหนวะ ปล่อยยากจัง
อืม
อ๋อ ไม่ยอมไม่นี่นะ
รอไม้เขี่ยพี่เชษฐ์
มีไม้ไหม
ไม้เขี่ยไอ้ มีมีเดี๋ยวขอให้
เนี่ยได้ไหม
เนี่ยพี่เชษฐ์
ถูกไหมอะไร
อืมอยู่นี่
อ๋อ
จับง่ายเลยทีนี้
ไม่มีคัตเตอร์เนาะคัตเตอร์คมๆ
เออ
มันกดไปวะ
กรรไกรมันในนี่
กรรไกรไม่คม
ไม่คม เพราะว่ามันตัดตัดเชือกแล้วใช้คัตเตอร์กรีด
เอาเอาพ่อขึ้นมาก่อนเอางี้ดีกว่าให้พ่อขึ้นมาก่อนเราอย่ายืนดูพ่อนานเดี๋ยวพ่อขาแข็ง
ดูปู ไม่ได้
เลือด มันถูกถูกไอ้เนื้อแข็งเนี่ยมันไม่เข้าหรอกแต่มันถูกเนื้ออ่อน
อืม ไป
นี่ไงพันอยู่กล้ามเนี่ย
ไม่มันกล้ามันน่าจะออกได้เอง
ออกไม่ได้หรอก
ปล่อย
พันพันไปโน่น
ปล่อยปู
อ๋อลองตัดลองตัด
เอออย่างนั้นนั่น
ลองตัดอันนี้ลูก
นี่นั่น
เดี๋ยวพี่เจ๊เอามือดิ
อันนี้ไม่เสร็จ
โอ้กว่าจะจบ
ไม่มีคัตเตอร์มาอ่าหนูตัดนี้
อ่ะ
ยังไม่เดิน
ไปเดี๋ยว
ตัดนี้ลูก
โดนตก
อืมตัดนี้อีก อืม โอเค
พี่เจตัดง่ายกว่าไหมพี่
เออ
เออ
เจดูกล้าจับอ่ะ
เรียกไป
เออ
อ่ะพี่เจตัดเถอะ
ตับไป
ปล่อยปล่อยปล่อยค่อยๆ
ปล่อยไปเลยครับ
ปล่อยค่อยๆครับ
เปิดค่อยๆดูนะ
ระวังงับ
พ่อมีกี่ตัวนะนับไว้นะ
เออกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
กี่ตัวแล้วสามเนาะ
สามแล้ว พี่ตัดง่ายกว่า ตัดแล้วพี่เจก็โยนเลย เนี่ยพี่เจกล้าจับ
ก็ก็จับหนีบไว้ไงไม่ให้มันอ้าออกมา กรรไกรก็ไม่คมนะพี่เชษเนาะ
อืม เดี๋ยวผมจะช่วยคุณนะคุณใจเย็น
อืม มิ่งเลยตัวนี้ยังอยู่ดีไหมเอาพ่อระวังขา
เอาขาไปด้วย
มันก็งอกไหมไม่ได้
ๆว่า ใจเย็นใจเย็น กบกบยับ
ขามาเลยอ่ะ
จะหมดแล้วนะ หมดเนี่ย
เดี๋ยวกันสามสี่
พี่เชษโยนเลย ไม่ต้องเดินลงไปหรอก
พ่อโยนเลย
มันไม่เจ็บหรอก
ให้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 นี่มันออกให้หมด เนี่ย
เออ
ระวังงับอย่างนี้เขาอ่ะ
จะไปงับนี้เขาก็อ้า งับเรา เราต้องงับเขาไปก่อน
นกปล่อยแม่ดำเนี่ย เนี่ย
อืม อืมเอาเชือก
สี่เชี่ยโยนลงไปก็ได้มั้งครับ
พ่อโยนไป บล็อก
โยนใส่น้ำ
ไม่ตายหรอก
ไปนะบุ๊กอ่า สี่แล้วนะ
สี่
ผมขอผมผมก็หน่อย
อ่ะ
แม่ สุดยอดเลยอุตส่าห์งับไว้อย่างนะ
อย่าดื้อ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ว้า ผิดตาหรือเปล่านะ
เด็กชายใช้ได้อยู่ตรงนี้
เนี่ย สะกิดด้วยนะ
เลือดเลย
เลือดเลย
สะกิดนะสะกิด
มันคมมากเลยเนาะพี่เชษ
ใช่
เนี่ยดูเดี๋ยวมันหนีบ
ปูปูคมนะ
เจ๊
กล้ามปู
เจ็บ
อืม
เจ็บพอช้ำ เจ็บช้ำ
งับเข้าไปน่าจะ
หาปล่อยง่ายๆหน่อยนะนก
จะตอนแรกจะให้เห็นมีผู้ชายอยู่ที่ร้านจะให้มันแกะตัดให้เลยแล้วใส่กระมังมา
อืม
เอองั้นเราได้ง่าย
มันเห็นมันไม่มีใครต้องมีแต่ผู้หญิง
แต่เขาก็มืออาชีพอยู่แล้วแหละ เขาอยู่กับปูมา
หนึ่งแมงวันตอมก็ตายแล้ว
เหม็น
อืม
หมื่นตัวเขายังปล่อยเสร็จหมดแล้ว
หนีบแล้วเราก็
อืม ใจเย็นใจเย็น
เชี่ยเสียเลือด
หนีบเหรอโอ้หนีบ
นี่อยู่เลย
อืม
โยนลงหม้อนะ บอกมัน
เดี๋ยวดิ
ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่
ไม่เป็นไร
อย่างนี้รอดแล้วไม่ไม่ติดหรอกพี่เจี๊ยบมันแกะได้มันแกะได้
พันอยู่เนี่ยนะ
อย่างมันกลางขาได้
อืม
หรือพี่เชษได้ปะ
ติดเลยเลย ติดเนื้อแหละ ออกแล้วออกแล้ว โอ้โห สุดยอด
เลือดไหม
เลือด
ไม่โดนไม่เลือดไม่เลือดไม่เลือด
อืมกี่ตัวคะ
สี่ละ
กี่ตัว
สี่ห้าละ
สี่ห้าอันนี้ตัวหกกับเจ็ด
มินนับจากนี้เลย
นะ
ตัดตัด
อ่ะเดี๋ยวนะพ่อ
นี่นกตัด
แล้วตัวนี้ทำไงเนี่ย
ดูเบลเลอร์เลยจ้ะ
เพิ่งอย่าเพิ่งออกมาจากนี้ดิ
เพิ่งออกมาเลย
มันไอ้นี่แล้ว
ไม่เขี่ยดึงดึงออกจากในนั้นไง
เอาเขาคายออกแล้ว
อ๋อหนีบ หนีบสิ
ได้ไหมพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาออกไหม
ยังไม่ออก ยังไม่ออกจากเนื้ออีกเหรอ
เชือกยังไม่ออกเลยเอาออกแล้วแต่กล้ามมาออกแล้วล่ะ แต่เชือกมันไม่ออกอะ ดึงเชือกเลย หนีบเชือกอย่างนี้
อ่ะทีให้หนีบ
เออ
ก็ไม่หนีบอ่ะ
เขาคายออกแล้ว
ตะข่ายแล้ว
ปล่อยไปสู่ทะเลปล่อยไปทะเล คลายเชือกก่อน คลายมือด้วย
สายมือด้วยนะอย่าใช้ไม่ใช่ใช้แต่เชือกอย่างเดียว
อย่างนี้ง่ายอะ อย่างนี้ง่าย
คือเขาไปแล้ว เท่าไหร่แล้ว
ห้าหกเอ้ยหกเจ็ด
อันนี้หนีบนะ
ไม่เป็นไร ผูกไว้ก่อนหลวงผูกนะ
ขาหลุดเลย
ถ่ายรูปพี่นกอะ พอได้อยู่เปล่า